ที่ต้องขอเรียนเชิญประธานจัดงานของเราในวันนี้กล่าวรายงานนะครับซึ่งประธานจัดงานของเราในวันนี้ก็ท่านเคยเป็น ผู้การนะครับอยู่รับราชการมาแล้วนะครับเป็นรองผู้การตมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าในเมื่อเราได้ทำงานทางกรมอุทยานแล้ว พอถึงวัน
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่พี่น้องทุกท่าน เรียนพระอาจารย์น้อยพันธวีประธานในพิธี ผมพลตำรวจตรีกลิ่นเจริญวงศ์ ประธานจัดงาน ในนามของคณะกรรมการจัดงาน รวมน้ำใจให้มัสยิดบ้านตึกดินครั้งที่สิบ รู้สึกมีความยินดีและขอขอบพระคุณท่าน เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและเปิด การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักสามประการคือ หนึ่ง เพื่อจัดหารายได้ใช้ในกิจการของมัสยิดบ้านตึกดินดารุสซุนนะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการทำกิจกรรมทางศาสนา สอง เพื่อให้มีการพบปะเยี่ยมเยียนกันระหว่างพี่น้องมุสลิม กับพี่น้องทุกศาสนา ให้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโดยเฉพาะในสังคมที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกัน
และกำไรให้กับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมอย่างน่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตอบแทนความดีงามให้แก่ท่านนะคะ ขอพระองค์ทรงโปรดให้การจัดงานในวันนี้ และกิจกรรมต่างๆที่ท่านได้ตั้งใจทำในวันนี้ ได้รับผลสำเร็จและเป็นที่พอพระทัยของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรให้แก่ท่านประธานจัดงานนะคะ ตลอดจนคณะกรรมการจัดงานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน จงประสบแต่ความสลามัตละมัดมีแต่ความสุขความเจริญเป็นที่โปรดปรานของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปนะคะทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์และขอให้มีโชคลาภริสกีเพื่อจะได้นำมาใช้จ่ายในทางศาสนาต่อไปค่ะ ด้วยเวลาอันเป็นบารอกัตดิฉันขอเปิดงาน รวมน้ำใจให้มัสยิดบ้านตึกดินครั้งที่สิบด้วยการอัญเชิญฟาติฮะห์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อามีนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อยากจะขอให้ผู้พิพากษานะครับได้รับมอบกระเช้าสุขภาพนะครับจากท่านประธานจัดงานของเราครับพลตำรวจตรีบดินทร์เจริญวงศ์ครับเรียนเชิญครับ ผมคิดว่าการจัดงานในวันนี้เป็นการจัดงานแล้วก็เป็นพิธีเปิดที่น่ารักนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกให้กับมัสยิดบ้านตึกดินของเราด้วยครับ
เลยผมไปมหานาถเขาบอกว่าอยู่ไหนบอกอยู่ตึกดินหรือเปล่าตรงไหนว่าตึกดินอ๋อบ้านกูเองดีกว่าไม่รู้เลยนะครับมาเป็นเรายังไม่รู้มาทราบภายหลัง นะครับว่ามัสยิดบ้านตึกดินนะครับเป็นชุมชนเก่าแก่ เป็นชุมชน เป็นชุมชนที่เกิดขึ้นมาในยุคของรัชกาลที่สามนะฮะคือว่าเรา เรามาจากไซบุรีปัตตานีนะครับเรามาจากไซบุรีปัตตานีนะครับเราก็มา มาสร้างมาอยู่กันนะครับตั้งแต่ อ่า ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาเลยนะครับแล้วก็มีสายตระกูลต่างๆนะครับสายตระกูลต่างๆนะครับก็มาจากในยุคของอ่าชุมชนของเราไปดูได้ที่แผนภูมิของมูลนิธิอันอุดาหนองจอกนะเขาจะมีแผนภูมิไว้ส่วนใหญ่ในตระกูลในแผนภูมินั้นก็อยู่ที่ตึกดินเราตรงนั้นเลยนะครับเรามีการอ่าพวกข้าราชบริพารในวังนะครับในอะไรพวกนี้เราก็ไปเป็นช่างทองกัน เป็นช่างทองในวังพระบรมมหาราชวังนะครับไปทำทองเพราะฉะนั้นในตึกดินก็จะมีการอุตสาหกรรมตีทอง ตีทองนะครับตีทองตีทองที่ทองเปลวเปลว ผมยังเคยวัยรุ่นวัยรุ่นยังเคยไปฝึกตีกลุ่มเลยนะครับเขาเรียกกลุ่มกลุ่มคืออะไรกลุ่มก็คือว่าเราจะมาตีทองเส้นนะครับที่รีดมาแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งคูณหนึ่งนิ้วเรามาวางตรงกลางแล้วก็ตีใส่ฝักเล็กเรียกกลุ่มแล้วก็ไปถ่ายใส่ฝักใหญ่เรียกว่าฝักทองนะครับฝักทองนี่พวกผู้ใหญ่รุ่นพ่อผมรุ่นอะไรพวกนี้เขาจะเขาจะตีทองกันสมัยก่อนแล้วพวกผู้หญิงนะครับก็ ผู้หญิงนี่ก็มันมีอ่ามีของชุมชนของเรานี่ครับส่วนใหญ่ก็จะตัดทองนะครับทองคำเปลวนะครับอ่า ก็มีอยู่คนคุณประวิตรนะครับคงตกสินก็บอกว่าฉันลูกบ้านตึกดินเกิดมาในถิ่นกว้างใหญ่ บัดนี้ฉันเจริญวัยพ่อฉันใช้ให้ตีทองวันยังค่ำนี่คือว่าเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นความเป็นอยู่ในสมัยก่อน เช้าก็ตื่นขึ้นมา เราก็มาตีกุบนะตีกุบคือตีกองตีอย่างที่บอกนะฮะตีทองให้มันขยายตัวแล้วก็มาเป็นฝักทองส่วนผู้หญิงก็ไปตัดทองอยู่ตามบ้านซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็มีบ้าน หลายๆบ้านนะครับในชุมชนเราต่อมาเกิดเพลิงไหม้ก็เลยหายไปหมดเลยนะครับหินตีทองก็เลยหายไปด้วยไม่รู้ไปไหนหมดนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่บ้านคุณจิตานะครับยังมีที่เดียวที่ สำหรับไว้คอยรับแขกดูงานนะครับใน ในชุมชนของเรานะครับก็ เป็น สถานที่ตีทองนะครับที่ ที่เรายังเหลืออยู่นะครับแล้วก็มีตัดทองด้วย แต่ปัจจุบันนี่น้อยลงไปแล้วนะครับน้อยลงไปแล้วนะครับก็ เป็นอ่าเป็นอุตสาหกรรมตีทองนะครับส่วนเมื่อกี้ผมกล่าวไว้ถึงว่าพวกเราไปขุดทองกันนะครับพวกเรานี่ก็สมัยก่อนนี่ครับเขาก็ระดมคนไปขุดคลองกันนะครับคลองแสนแสบคลองพดุงกรุงเกษมคลองอะไรพวกนี้นะครับก็มันจะมีประวัติศาสตร์ดั้งเดิมคือก็มีมหานาคนะครับมุสลิมเราส่วนใหญ่นะฮะจะได้ที่ครอบครองบริเวณริมคลองเนี่ยตั้งแต่คลองมหานาคไปเลยคุณลองไล่ดูนะครับจริงๆนะครับนี่คือเรื่องจริงตั้งแต่คลองมหานาคไปเลยนะครับ จนมีมีมัสยิดบ้านครัวนี่คืออ่าชาวเขาเรียกชุมชนชาว กองทัพอาสาจาม นะครับซึ่งเป็นนักรบใน ในพระเจ้าอยู่หัวในยุคนั้นนะครับกองอาสาจามนี่ก็คือเป็นพี่น้องเชื้อเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชานะครับก็เพราะฉะนั้นที่ที่ชุมชนบ้าน سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين.